โดนของใหญ่ครับคุณผู้ชม โดนของใหญ่ครับ ไม่รู้โดนปลาอะไร โอ้โหวิ่งไม่หยุดเลยครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนะนะสายตกทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมพามาออนทัวร์ที่ปากเกร็ดนะครับบ่อตกปลานิลบุฟเฟ่นะครับบ้านสวนปากเกร็ดนะครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ผมตั้งทุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ใช้เป็นคันอุดะนะครับ สองเจ็ดนะครับ แล้วก็ใช้สาย สิบปอนด์นะฮะสิบปอนด์แล้วก็ใช้ทุ่นจอมโจรนะครับ ขอหน้าสองขอนะเป็นตะขอเบอร์สามนะฮะ สองชิ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือตั้งทุ่นเรียบร้อยนะครับน้ำอยู่ที่ประมาณ ศอกนึงนะฮะน้ำอยู่ประมาณศอกเดียวนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับน้ำน้อยขนาดนี้ครับตื้นมากนะก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่า วันนี้เราจะแห้วหรือว่าจะรอดแห้วนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามครับครับก็เริ่มตกได้แล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหลงปุ๊บได้เต่าเลย บ้านสวนของแท้นะได้เต่า ได้เต่าด้วย ครับผมคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นนี่นะอะไรฮะ
เอ่อ ตะครับพี่
นาตะนะครับอ่าครับย่อย่อนิดนึงย่อนิดนึง กล้องกล้องมันยังไม่เห็น
อ๋อ
ฮะอันนี้อันนี้คือนาตะนะครับเป็นคนเจ้าของบ่อ
ครับ
อ่าฮะในในนี้มีมีปลาอะไรบ้างครับนาตะ
ก็จะเป็นปลานิลตะเพียน
ปลานิลตะเพียน
บึก
ปลาบึก
ก็ มันก็จะมียี่สกกันน้อย
อืมแล้วในนี้ปลาอะไรออกได้บ้างครับ
ออกกันทุกปลาครับเว้นปลาบึกอย่างเดียว
ได้ทุกปลา อ่าฮะยกเว้นปลาบึกอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมที่เหลือออกได้หมดเลย ในนี้ติดตรงที่ว่าน้ำตื้นไปนิดนึงนะน้ำตื้นไปนิดนึง
น้ำตื้นไปนิดนึง เดี๋ยวกำลังจะแก้ไขเอา
อ่าฮะ
ว่าจะเอาเรือมาดูดเลนให้อยู่ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่งเปิดด้วยเปิดครั้งแรก
ครับอันนี้บ่ออยู่อยู่ตรงไหนฮะอ่าฝากคุณผู้ชมเลยเผื่อนาๆท่านใดสนใจ
เอ่อ อยู่ปากเกร็ดนะครับปากเกร็ดนนทบุรี
อ่ะ
ครับ
แล้วมีหน้าเพจไหมบอกหน้าเพจเลยครับ
หน้าเพจก็บ่อตกปลานิลบุฟเฟ่สไตล์บ้านสวนปากเกร็ดครับ
อ่าสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับจากนอกจากทางเพจแล้ว
เอ่อ ทางเพจก็เบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรอ่ะฝากเลยครับ
เอ่อศูนย์หกหนึ่งห้าห้าศูนย์เก้าเก้าหกสามครับ
อีกทีครับผม
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าศูนย์เก้าเก้าหกสามครับ
อ่าถ้านะนะท่านใดนะครับอยากจะมาลองอยู่ที่มาลองตกปลาที่บ้านสวนนะครับก็
สไตล์บ้านสวนนะครับ
อ่าสไตล์บ้านสวน โทรเข้ามาที่เบอร์ของนาตาได้เลยนะฮะหรือว่าเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับฝากเพจอีกทีครับ
ได้ครับ ได้ครับ บ่อตกปลานิลบุฟเฟ่สไตล์บ้านสวนครับ
อ่า
ปากเกร็ด
ยังไงฝากนานาไว้ด้วยนะครับ เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับนานาที่โซนอยู่ทางโซนปากเกร็ดนะฮะหรือว่านนทบุรีนะครับ
ครับ
ก็มาใช้บริการกันที่นี่ได้นะครับผมยังไงก็
ได้
เดี๋ยวผมตกปลาก่อนนะครับยังไงขอบคุณนาตามากครับผม
โอเคขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมฝาก บ่อนาตาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ เปลี่ยนแนวครับนะ
ครับ
<laughs> อันนี้นะอะไรครับ
อ๋อหลิวป้าแมวครับผม
หลิวปลาแมวนะครับวันนี้ได้แต้มไหมไงครับเช้านี้
ยังครับเดี๋ยวรอดูอาการสักครู่ครับ
<laughs> ออกอาการยังครับทีมนี้
โอ้ยยังเลยครับ
ขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
อันนี้ทีมอะไรครับ
ตั้มอยู่ตกปลาอีทีครับ
อ่าอย่าตกไปอีกทีนะครับผมยังไงฝาก ทีมนะนะเข้าไปด้วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้อันนี้มากี่คนครับสองท่านฮะ
สามคนสามคนครับ
สามท่านอ่าโอเค
หลังแสบแน่แม่จ๋า
แสบแสบหลังสามคนเลย
<laughs> สวัสดีครับผม
ครับ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ทีมอะไรครับสวัสดีครับผม
ครับผมนี่พ่อน้องกล้องครับผม
อ่าฮะ อันนี้มีเหยื่อเด็ดอะไรมาครับวันนี้
มีก็มีไอ้เกตอย่างเดียวพี่
แค่ <laughs> อย่างเดียวเหมือนกัน <laughs> เช้านี้ก็ยังเงียบกันอยู่เลยนะครับ
ครับครับ
ปลาก็ มีขึ้นให้เห็นเยอะอยู่ครับก็ลงปลาไปอ่าโถคิดว่าได้ตัว <laughs> กำลังจะแพนกล้องไปเลยครับได้มาไหนดูปลาเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าวันนี้เราจะได้มันกันหรือเปล่านะครับมาแล้วก็ลุ้นเอาครับผม ขอให้มันมันทุกท่านครับ
ครับครับ
ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม
ดีครับ
ครับคุณผู้ชมก็เป็น นานาที่มาตกปลาที่ บ้านสวน บุฟเฟ่นะครับ ก็ยังไม่มีใครได้แต้มเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ก็จะไปลุ้นครับผม
เอาแล้ว แล้วเกิด เอาแล้ว เริ่มมาแล้วนะ
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค อืมได้ปลาแล้ว
รอดแห้วรอดแห้ว แต่ผมยั่งเลยนะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเราเริ่มแล้ว
เริ่มมาแล้วดูดิน้ำตุ้ยเลย
เริ่มมาแล้ว เออขอให้
เมื่อกี้ใจเย็นอีกนิดนึงก็คงได้ตัว <laughs> ใจร้อน เออกำลังหาจังหวะอยู่ด้วย ไม่รู้มันกินจังหวะยังไง
ไปหน่อย
เท่าไหร่นะลูก
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
เจ็ดสิบห้าถึงหกสิบห้า
เจ็ดเอ๊ะหกสิบห้าครับ
อ่ะแบงค์ร้อย
ครับ ทอน
ตอนนี้เลยครับ
ทอนครับ
โดนครับโดนครับ โดนครับ
ทอนครับ
โดนแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อทุ่นทุ่นต้องหักก่อน
ทอนครับ
แป๊บนึงเอาเอาวางที่กล่องเลยลูกวางที่กล่องเลยกล่องแดงเลย
อ๋อต้องต้องทุ่นทุ่นต้องหักก่อนถึงจะดอก
เออ คุณต้องหักก่อนใช่ไหม อ่า ได้ตัวแล้วครับ
อ๋อได้สวย อ๋อทุ่นต้องหักก่อน
คุณต้องหักก่อนครับคุณผู้ชม
ทุ่นต้องหักก่อนถึงจะได้ตัวบอก
นี่ครับคุณผู้ชม เด็ดแต้มครับรอดแห้วแล้วครับผม นะครับ มาก็ได้กันอีกแล้วครับ โดนครับโดนครับ โอ้ยพักไม่ได้เลยครับดีแล้วอย่างนี้ต้องพักบ่อยๆ <laughs> อย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวปลาตื่นหมด มาแล้วครับมาแล้วครับ
แดดออก
แต้มสองมาแล้วครับคุณผู้ชม
แต่ตรงเราแดดก็
โอเคแล้วรอดแห้วแล้ว ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ย้ายมุมนะครับ ย้ายมาตกของ มุมบ่อทางซ้ายมือนะครับเพราะว่าตรงนู้นปลาไม่เข้าเลยนะครับคุณผู้ชม ก็เลยย้ายมานั่งตรงนี้นะฮะก็ร้อนนะครับก็เลยถอดเสื้อเปลี่ยนนะครับใส่แขนสั้นตัวเดียวนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าตรงนี้จะได้แต้มหรือเปล่านะครับผม ทุนมีอาการอีกแล้วนะครับ น้ำตรงนี้จะลึกกว่าตรงที่ตกตอนเช้านะครับ เงาแดดสะท้อนน้ำนะครับก็จะมองลำบากนิดนึง โดนครับ โดนแล้วครับคุณผู้ชม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ได้แต้มแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ได้แต้มแล้วครับ นี่ครับ ได้ผลได้ผล โดนครับโดนครับ โอ้โหหลุด ได้ครับคุณผู้ชม หลุดครับ โดน โดนครับ โดนครับคุณผู้ชม โอ้โหหลุดอีกแล้วครับโอ้โห หลุดอีกแล้วครับ จะอยู่ไหมครับอุ้ย จะหลุดไหม หลุดไหม นี่ครับ พี่ได้เท่าไหร่ พี่ได้เท่าไหร่นะ
แล้วก็ตรงมา ตรงมาเลยจะเจอป้าย เจอป้ายอยู่ขวามือค่อยเลี้ยวขวา อ่า อ่าใช่แล้วก็เลี้ยวขวา
เอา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  โอ้เร็วเร็วเร็ว
ตรงมาเสร็จ
ไหวไหม
เออเลี้ยวทางป้ายขวา แล้วก็จะเจอสามแยกเลี้ยวซ้าย
เนี่ยไหม ไม่ต้องแล้วพี่
น้ำเข้าแล้ว
เออ
ไม่ต้อง
เลี้ยวซ้าย
น้ำเข้าครับ เนี่ยพอดี
เสร็จปุ๊บก็หาที่จอด
พี่ก็นั่งถือเบียร์อยู่ตรงกลางแล้ว <laughs> เบียร์หลุดมือ
โอเค
โอเค ได้แล้วเอาปล่อยคันปล่อยคันครับปล่อยคันเดี๋ยวเดี๋ยวปลายหัก
โอ้ยเบียร์ร่วงลงน้ำปลากินเลย ตายแล้วอะไรวะเนี่ย
พอได้ตัวนะพี่
เต็มเลยน้ำ
ได้สามตัวเนี่ยครับอ๋อ หนึ่งแต้มครับ โดนของใหญ่ครับคุณผู้ชม โดนของใหญ่ครับ โอ้ยโดนปลาไหม โอ้โหวิ่งไม่หยุดเลยครับ โอ้ หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อยแน่นอน เรียบร้อยแน่นอน โอ้โหเรียบร้อยแล้ว สงสัยจะโดนปลาบึกครับ ขาดไปแล้วครับ สาย safe หมดเลยครับหมดม้วนเลยครับ safe หมดม้วนเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ถ้า safe ไม่หมดก็มีสิทธิ์นะครับ ก็ ถือเป็นการปิดคลิปที่ เอ่อน่าตื่นเต้นนะครับ <laughs> น่าตื่นเต้นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้แต้มนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่า อ่า ปลารวมวันนี้ผมทั้งวันจะได้กี่แต้มนะฮะก็ผมใช้สองกระชังนะ อ่าตอนเช้าเนี่ยผมตกผมใช้กระชังยาวที่เป็นตะข่ายนะครับก็ ผมจะไปถ่ายอ่ากระชังตอนรอบบ่ายเลยทีเดียวนะก็ในกระชังรอบเช้าเนี่ยได้สองตัวนะแต่ไม่ได้เอาไปรวมนะเดี๋ยวไปดูกัน ดูผลงานกันครับ เนี่ยคุณผู้ชมก็ได้สี่แต้มนะครับสี่แต้ม ก็ อยู่ในกระชังอ่าสามเมตรนั่นอีกสองแต้มนะครับก็เป็นหกแต้มนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ถือว่ารอดแห้วนะครับแต่ก็ไม่ได้หาบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เนื่องจากหลายๆสาเหตุนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงฝากอ่าช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ไปด้วยครับฝากผลงานของผมไปด้วยแล้วก็ ฝากเหยื่อจอมโจรนะครับทุ่นจอมโจรนะครับแล้วก็ฝากบ่อของน้าตะไปด้วยนะครับ บ่อตกปลานิลบุฟเฟ่นะครับ อ่าบ้านสไตล์บ้านสวนปากเกร็ดนะฮะ ถ้านะนะท่านใดสนใจนะครับก็ติดตามเพจไว้ได้เลยนะครับตามที่อ่าน้าตะเขาได้บอกไปนะครับหรือสนใจก็โทรมาถามได้เลยครับตามเบอร์ของน้าตะที่ให้ไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปพบกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็เดินทางกลับก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้จอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ อยู่เรื่อยมานะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ พบกัน อี พี หน้าครับ ผมเก็บของนะครับ
ได้เพิ่มไหมพี่
โอ้โหโดนของใหญ่เมื่อกี้ได้บึกอ่ะโอ้โห safe หมดเลยอ่ะ
ได้ตัวขึ้นมาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
เออกระชากแต่สาย safe หมดเลยกระชากทีเดียวปึ๊ดเลย เบ็ดขาดคาไปนั่นนะ
มีน้อยแต่มันก็ยังกินอยู่
กะจะเอาตัวขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูซะหน่อย
เออ
แล้วรายละเอียดอ่าบ่อปรับปรุงอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเข้าคลิปหน่อย
เดี๋ยว เออ
อ่าวันนี้เลยมันคุยกับผมนี่เลยอ่า
ผมเปิดผมก็จะเนี่ยตอนนี้ที่จะทำก็คือปรับปรุงเรื่องเลน
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่า มีคนแนะนำมาก็น้าก็แนะนำมาก็เดี๋ยวจะ
ครับ
เอาเลนให้มันเมตรกว่าเพื่อ
อ่าฮะ
จะได้สนุกด้วย
อ่าน้ำมันจะได้อ่าลึกลงอีกนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะตอนนี้น้ำมันประมาณศอกหนึ่งนะครับประมาณศอกหนึ่ง
สอง ครับจะได้ให้ได้เมตรเมตรหน่อยๆ
อ่าให้เมตรหน่อย
ก็กำลังดี
แล้วก็จะลงปลาเพิ่มใช่ไหม
แล้วก็ ลงปลาเพิ่มให้ครับ
อ่า แล้วเรื่องอ่ารายละเอียดต่างๆอะไรยังไงบ้างครับ
รายละเอียดก็
อย่างเช่นลงปลาเพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็เพราะว่ารอบนี้ปลาก็เหลือเยอะ
ยังอยู่เยอะใช่เยอะ
ครับแล้วก็รอบหน้าก็จะเพิ่มให้ประมาณห้าร้อย
อ่า
ห้าร้อยก่อนเพราะว่าบ่อมันก็ไม่ได้กว้างมาก
ใช่ครับ
ครับหาตัวง่าย
อ่าฮะ
แล้วก็ ถ้าลงเสร็จทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจะแจ้งหน้าเพจให้อีก
อ่าแจ้งหน้าเพจฝาก
แล้วก็ตอนเดี๋ยวช่วงปรับปรุงก็ เดี๋ยวจะอัปเดตหน้าเพจนะครับบ่อใหม่ก็ฝากด้วย
อ่า อ่ายังไงฝากฝากอ่าหน้าเพจอีกทีครับหน้าเพจ
ครับ เอ่อบ่อตกปลานิลบุฟเฟ่สไตล์บ้านสวนปากเกร็ดครับ
อ่าโดยบริหารงานโดย
นาตะครับ
นาตา <laughs> เกือบลืมชื่อตัวเอง <laughs> เกือบลืมชื่อตัวเองไม่ใช่คืออันนี้ผมผมอ่าสัมภาษณ์สดเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยนะฮะวันนี้นาตาเดินมาผมก็ดึงเข้ามาเลยนะหน้ากล้องเลยนะฮะก็ฝากเบอร์โทรอีกทีครับผม
ครับ เอ่อศูนย์หกหนึ่งห้าห้าศูนย์เก้าเก้าหกสามครับ
อ่าอีกรอบครับอีกรอบ
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าศูนย์เก้าเก้าหกสามครับ
อ่ายังไงฝากอ่าบ่อตกปลาของนาตาไว้ด้วยนะครับ
รายละเอียดได้ครับ หรือว่า add ไลน์มาเดี๋ยวผมส่งเพจให้ใครหาไม่เจอเพราะว่าเพจเพิ่งเปิดแล้วก็เพิ่งได้ทำด้วย
อ่า ใช่ อ่าฮะหลังจากนี้เนี่ยจะปิดปรับปรุงแล้วก็จะแก้ไขเรื่องระดับน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เรื่องระดับน้ำให้แล้วก็
อ่ารับรองว่า
รอบหน้าก็
เปิดรอบหน้าเนี่ย
เดือดแน่นอน
น้าน้าสายตกที่มาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
ฮะสำหรับอ่ารอบนี้ก็คือเป็นรอบที่ศึกษาอ่าเป็นรอบแรก
รอบแรกครับรอบแรกด้วย
อ่าน้าตาเขาก็เลยหาข้อมูลว่าเออควรปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ
ก็นานาหลายท่านบอกมาก็แก้ไขเอาตามที่ที่บอกมากัน
อ่า ครับ
ครับ
ก็ยังไงฝากบอกนาตาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกัน อี พี หน้านะครับว่าบ่อนาตะปรับปรุงแล้วจะเป็นยังไงผมมาแน่นอนแล้วติดตามกันนะครับโอกาสหน้าเจอกันแน่นอนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนาตาครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม